สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดกล่องสุ่ม MAN CHAO กัน มัน CHAO กัน 490 บาทนะคะ นี่ เราอยากได้ 3 ตัวนี้พ่ออยากได้ 2 ตัวนี้ แม่อยากได้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ secret
Secret มี2ตัว
อันนี้1:96 อันนี้2:96 อันนี้จะเป็นสีใสรุ้งเป็นแบบนี้แต่ว่าเป็นสีใสรุ้งค่ะ เอ้ย อันนี้สีอันนี้ไม่รู้นะ เพราะไม่เคยมีคนได้เลย เรามาเปิดกัน นะคะ
เอาด้านข้าง
มีที่แกะตรงนี้ด้วย
อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่วันนี้เลยนะคะ ช่วงเย็นนี่เอง
ไม่ดูการ์ดนะ ไม่มีการ์ดใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากล่องนี้จะได้เป็นตัวอะไรนะคะ เพื่อนๆอยากได้ตัวไหนคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
การ์ดอยู่นี้
อ้าวเดี๋ยวมาดู ตัวใหญ่อยู่นะ ก็ตัวใหญ่นะตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่นะ
ตัวเท่า
ตัวใหญ่นะตัวเนี้ย
พอๆกันกับ Baby TV 3
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ มันตัวมันเต็มเต็มถุงอยู่นะคะ
นี่ค่ะมีผึ้งตรงนี้ด้วย มีผึ้งตรงนี้
สวยด้วยนะ
มีผึ้งตรงนี้นะคะ
ถุงก็สวยเอาหมุนไปอีกด้านข้างหนึ่ง
ขอความเหมือนได้ไหม
หมุนถุงไปอีกข้างหนึ่งให้ดูให้ทั่วหน่อย
เหมือนกันค่ะ
นี่นะคะ หน้ากล่องจะเป็นตัวนี้ ค่ะ ใครอยากได้ตัวไหนคอมเมนต์มานะคะ
ไดโนเสาร์เหรอ เอาจริงหนูอยากได้ทุกตัว
เผื่อว่าจะได้ ทายถูกตรงตามที่ตัวเอง
เอาจริงหนูอยากได้ทุกตัวเลย
ชอบอยากได้
อยากได้ทุกตัวเลย ยกเว้นตัวเนี้ย ยกเว้นตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย คือไม่ได้ถือว่ามันไม่ชอบแต่ว่าชอบน้อยสุดในเนี้ย
แต่
ไม่เอาสองตัวนี้เอาตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่สองตัวนี้
ว่ารุ่นนี้ Secret เนี่ยเขาเป็นสีพาสเทลสวยอยู่นะ สีพาสเทล
สำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้หนูไม่รู้เพราะว่าออกยากมาก
แต่ถ้าดูชอบ
หนูขอ
รูปร่างของตัวนี้นะคะ
ตัวไหนก็ได้ที่ขอตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวนี้กับตัวนี้
อ่ะ ชูสิ
ไม่ได้ตัวอะไรเอ่ย เปิดเลยนะ
ถ่ายมา
เปิดเลยนะ
ลองเดาๆกันดูนะคะว่าเฟย่าจะได้ตัวอะไรนะคะ สำหรับ ไอ้กล่องเนี้ย
เฮ้ย
รุ่นเนี้ย
สีส้มเหรอ ไม่เอาสีส้มนะเว้ย สีส้ม
One two three
เอาแมวก็ได้เอาแมว
อ๋อสวยอยู่นะ
ผมไม่อยากได้สีส้ม
สวยอยู่นะ
น่า Amazing มากไม่อยากได้สีส้มได้สีส้ม
ไม่สีเขาน่ารักดีนะ สวยอยู่นะ ก็แตกต่างจากตัวอื่นๆ
ดูสองนิ้วด้วยอ่ะ
ก็จะได้ไม่ซ้ำสีกับตัวอื่นก็โอเคอยู่นะ เป็นสีที่ต่างอะ ว่าไหม เขาเรียกว่าตัวอะไรตัวนี้ มันเป็นอะไรอะ สิงโตเหรอหรืออะไร
สิงโต
เพราะว่าสีฮะ
ราศีสิงห์อะ
สิงโตหรือเปล่า มันเหมือนสิงโตอะหัวมันนะใช่หรือเปล่า
ใช่สิงโตมันคือสิงโต
แต่น่ารักอยู่นะ หันด้านหน้ามาดูหน่อย ว่าเขาน่ารักอยู่ สวยอยู่นะคะ สวยอยู่ สวยอยู่
จะบอกว่าแปรงสีฟันเฟย่าสีเหลืองนะ
ขนนิ่มนะ
ใช่นี่มาก
ขนนิ่มมากนะคะขนนิ่มละมุนมากเลยนะคะ
ทำไมหนูรู้สึกว่าหนูชอบตัวนี้มากกว่าตัวนู้นวะ
ขนเนียนๆนิ่มๆละมุนดี
นี่ทุกคนได้
เอาไว้ใกล้ตัวเองหน่อย
สิงโตตัวนี้นะได้ตัวนี้
ได้ตัวไหน ตรงในกล่อง อ๋อ ได้ตัวนี้
หนูเพิ่ง
แต่ว่าตัวจริงเขาอะน่ารักกว่าในรูปข้างกล่องนะคะ
ใช่
เห็นไหมในรูปข้างกล่องเขาจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าแม่ว่าตัวจริงเขาน่ารักกว่า
ฮะ เฮ้ยตกใจรู้หน้ากล่อง อ๋อใช่ใช่
ไม่ใช่
ตรงนี้นะคะจะเป็นเคลือบเงา เคลือบเงาแล้วก็ตาก็จะเป็นแล้วก็มีแทททูตรงนี้ด้วยตรงแก้ม
ตาก็สวยอยู่ อุ้ยหน้าเขาเหมือนเป็นแบบเพ้นท์น่ะใช่ไหมเพ้นแก้มใช่ไหม
หน้าสวย แล้วก็ของแท้จะมีตรงนี้นะคะ
ของแท้จะมีตรงนี้ด้านข้างของน้องนะคะ
แล้วก็มีสายตัวนี้มาให้ด้วยหรือว่าจะถอดก็ได้นะ
นะคะ อ๋อสวยนะ เขามีสายมาให้พร้อมเลยนะคะ
หรือว่าจะถอดก็ได้นะคะ
สายแบบดีเลยนะคะ สีทอง
แล้วก็ คือมันมี
สวยดี อันนี้คืออะไร
น้องเป่ายิงฉุบหรือเปล่าชูสองนิ้วด้ว
จมูกเหรอ อ๋อ สู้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 
ย สองข้างเลยอะ
อ๋อ น้องบอกสู้สู้
แล้วก็หางก็จะเป็นแบบสิงโตเลยอะ
อ๋อ มีหางสิงโต สิงโตเขาก็ต้องมีหางนะคะ
หางสิงโตอย่างนี้จริงๆนะ
โอ้ ใครเกิดราศีสิงห์เหมาะกับตัวนี้มากเลยนะ
เฮ้ยเหมือนหน้าถอดได้เลยอะ
ไม่ชัวร์
เนี่ยมันมีมันถอดได้อะ
อย่าเพิ่งให้ดูเต็มๆหน่อย
เนี่ยถอดได้เป็น
ให้ดูเต็มๆหน่อย ยังไม่ได้ดูเต็มๆเลยอ่ะ
สีนี้จะเป็นแบบ
หันหน้ามา หันหน้ามาหน่อย
น้ำตาลแบบอะไรอะพูดไม่ถูก
ให้ดูตาของน้องชัดๆนะคะ ตาเหมือนแบบมีวิ้งวิ้งประกายนะ
มีตรงนี้ด้วยอ่ะเป็นโบอะตรงข้างๆเป็นขนตา
ขนตา
ตรงนี้เป็นเงาเงาอะชอบ
แล้วก็เหมือนเพ้นแก้มรูปหมู
หม กับแบบ
กับ
ไลท์กับ
แก้วน้ำเหรอนะแล้วก็รูปหัวใจ
ใช่ น่ารัก
โอ้มีเพนแก้มด้วยนะคะ
หมุนมือได้ไหม
เก๋ไก่มาก
หมุนมือได้นะทุกคน
มือหมุนได้
ขาก็ขยับได้
เท้าก็น่าจะหมุนได้ค่ะเท้าหมุนได้ขยับได้ นะคะ
นี่นะคะทุกคน
น้องน่ารักนะหัวน้องแบบ
สวยมาก
สิงโตเจ้าป่า
เราว่าถอดได้
ไอขอดูด้านหลังหน่อยค่ะ
มั่นใจประมาณนึงว่าถอดได้
ขอดูด้านหลังหน่อยค่ะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ ขนน้องนิ่มนะคะตัวหนักอยู่นะหนักอยู่
ขอดูการ์ดดิ
เขามีน้ำหนักอยู่พอประมาณอยู่
ขอดูอุ้ย
หนูน่ารักไหมคะทุกค
แม่ดูการ์ดดิ
น
แม่ดูการ์ดดิ
ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ
แม่ดูการ์ดมันดิ
ไหนอ่ะ
นี่เห็นปะโคตรใหญ่
อ๋ออยู่ในกล่องนี่ไง
โคตรใหญ่เลย
เหรอ
ใหญ่มาก
ใหญ่กว่ารุ่นอื่นเหรอ
นี่
โอ้ใหญ่กว่ารุ่นอื่นจริงๆด้วยรุ่นอื่นที่เคยเปิด กล่องเนี้ยมากล่อง
ใหญ่มากใหญ่จริงใหญ่จังเลยอ่ะ
ของแต่ละรุ่นเนาะ
ใหญ่ไปไหน
ไอ้นี้ใหญ่
ใหญ่ไปไหนลูก การ์ดใหญ่ไปไหน
นี่ไงคะ แมนอะไร MAN CHAO
การ์ดใหญ่มาก
สวยค่ะ
ใหญ่จริงเลยอ่ะใหญ่เวอร์อ่ะ
สวยอยู่นะคะ ไปหาซื้อกันได้ที่ไหนบอกเพื่อนๆสิ
ที่เซ็นทรัลก็ได้ น่าจะมีอยู่ จมูกน้องจะแบบ
มีค่ะมี
สีเหลืองก็ได้ สวยมากอ่ะ
นี่ทำไมดูมันเข้ากันกับ
เออจริง
โต๊ะอะโต๊ะที่เรามาปูผ้าปูโต๊ะเนี่ย มันความบังเอิญเกินไปหรือเปล่า
แต่การ์ดใหญ่มากเลยเนาะ
เนี่ยสี
ฮัลโหล
ผ้าปูโต๊ะ เหมือนแบบเหมือนจะรู้เลยเนาะว่าได้ตัวนี้ ผ้าปูโต๊ะเนี่ย น่ารักฝันดีนะคะทุกคนวันนี้ ประมาณดึกเลยนะคะ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนที่ซื้อมาวันนี้ อีกตัวหนึ่งนะคะเพราะวันนี้เรา
มีนาบูบูด้วย
เอามา2กล่อง2ตัวก็คือ ตัวนี้นะคะตัวแรกที่เราเปิดไปของวันนี้ แล้วก็เมื่อสักครู่เนี้ยตัวนี้นี่เองจ้า เห็นไหม ฉันจะนอนด้วยกันแหละ
และนี่คือกล่องสุ่มทั้งหมดของเรานะทุกคน
งั้นเดี๋ยวค่อยเรามารวมอีกรอบหนึ่งอะ ก็มารวมอีกรอบ อันนี้เพื่อนๆของเรานะคะแต่วันนี้2ตัวนี้ อ่ะเอาชูขึ้น
ไม่มาเลยนะ
ชูขึ้น คู่กันสิ
ชอบตัวเนี้ย
วันนี้ อาหารหน้ามาหน่อยสิ
ไหน
ตัวนั้นจะตัวเล็กๆกว่านะ
ไซส์แตกต่างมาเทียบกับลาบูบูไหม
คนละไซส์เลย
แค่เท่าพอๆกัน
อันนี้ลาบูบูนะคะ
อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้จะเป็นหางมันนะทุกคนเราค้นหามาแล้วหางมัน
น่าจะซื้อเพิ่งครบอาทิตย์หรือเปล่าลาบูบูซื้อวันไหน เสาร์หรืออาทิตย์ที่ผ่านมา
ไม่ถึงนานแล้ว หนูว่าเกือบเดือนแล้วนะ
ยัง
ชอบสีทอง
แต่สีเหลืองทองเขาสวยนะสีเขาสวยนะ
ชอบสีฟ้าชอบตรงเนี้ยมันเป็นแบบ
สีสวยดี เดี๋ยวขอมันจะนี้
เนี้ย ให้มันเป็นแบบกึกกึกกึกมันเป็นแบบ
เป็นเหมือนพลาสติกหรือเปล่า
เคลือบเงาอ่ะมันสวย
มันก็น่ารักคนละแบบค่ะ
ถอดหน้าได้ใช่ไหมเธอ
เหมือนแบบญี่ปุ่นเนาะตัวนี้นี่เนาะ
ถอดหน้าได้ใช่ไหม เธอบอกฉันสิ
เขาบอกเหรอเขาบอกไหมล่ะ
เขาไม่ได้บอกเบบี้ทีก็ไม่ได้บอก
เอา แล้ว
คือ
ถ้ามันไม่ได้ถ้ามันหักมันขาดทำไง
ใครค้นคว้าถอดหน้ามันก็ไม่รู้ว่าตัวเนี้ย
ฮะ ถ้ามันขาดล่ะ
มันบล็อกคล้ายๆกันแม่ลองดูดิแม่ลองจับหน้าตรงโครงตรงเนี้ยโครงตรงเนี้ยแม่ลองจับดู ไม่ลองจับเฉยๆไม่แม่ลองจับตรงนี้นี่ตรงนี้ขอบหน้ามันอะ
เผื่อมันไม่ได้แล้วมันขาดทำไง
เห็นมันจะเป็นเหล็กๆอะเห็นไหม จะเป็นเหล็กๆใช่ไหม
อ่ะก็เขาหุ้มไว้ไง
อ่ะแล้วแม่ลองดูเบบี้ทีสิ คล้ายๆกันไหมเห็นไหมตัวนี้มันถอดได้
ตัวนี้ถอดหน้าได้เหรอ
ใช่ตัวนี้ถอดหน้าได้ แต่ตัวนี้บล็อกคล้ายๆกันเลยแต่ว่าไม่รู้ถอดได้หรือไม่
แต่เราไม่แน่ใจแต่มันคล้ายๆกันนะคะ
แต่อาจจะถอดได้นะเนี่ย
เพื่อนคอมเมนต์บอกด้วยนะคะใครที่ซื้อไปอ่ะ
ใครที่รู้ว่ามันถอดหน้าได้หรือเปล่าก็พิมพ์มาบอกเลยนะคะกลัวพัง
เราจะได้ลองดูนะคะ
แต่มันถอดได้จริงๆนะแม่เนี่ย
แล้วเพื่อนๆคนอื่นเขาเคยถอดกันไหมล่ะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะแต่แค่ มันคล้ายๆกับตัวนั้นตัวนี้ชื่ออะไรนะ ที่ว่ามันถอดได้เนี่ย
แมน อ๋อเบบี้ทรี
Baby Tree นะคะ วันนี้มีน้องๆมานอน ด้วยเยอะแยะเลยนะคะ อ่ะโอเคเลยนะคะ เปิดแล้วนะคะกล่องนี้ก็คือตัวนี้จ้า ทุกคน เพื่อนๆที่ซื้อไปได้ตัวไหนบ้างนะคะคอมเมนต์ มาเล่าให้ ฟังกันด้วยนะ
นี่ไง secret ไม่ดูสีฟ้าดิทุกคน
เจ้าสิงโตเจ้าป่า อ่ะเร็ว เร็วเร็ว
นี่ไงคะทุกคน secret อันนี้ secret ของตัวนี้นะ secret ของตัวนี้
ก็สวยอยู่คนละแบบ
เป็นสีใส่ลุง
สวยกันคนละแบบ
ใช่จริง
แต่อันนี้ก็น่ารักอยู่ตัวนี้ก็น่ารักอยู่ค่ะ
แต่ยังไม่มีใครลองถอดหน้ายังไม่มีเฮ้ยนะ
แต่ความจริงแม่ชอบสิงโตนะ แต่ว่าความจริงแม่ชอบสิงโตนะ
จริงเหรอ สรุปคุณแม่ชอบอะไรกันแน่หนูงงไปหมด
สิงโตอ่ะความจริงคือเป็นคนที่ชอบสิงโตอยู่แล้ว
เหรอ
ชอบสิงโตอ่ะ ดูน่ารักดี อ่ะโอเคอ่ะจับขึ้น บอกเพื่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเฟย่าด้วยนะคะ
กดติดตาม
แล้วใครรู้ว่าถอดหน้าได้ไหมก็พิมพ์มาบอกด้วยนะคะ ลาไปก่อนกับช่องเฟย่านะคะ บ๊ายบายค่ะ
นอนหลับฝันดีนะคะทุกคนคืนนี้เราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายค่ะ